ท่านพูดจาสับสนแล้ว ท่านเชื่อเรื่องเกิดใหม่ แต่ไม่เชื่อว่ามีวิญญาณอยู่จริงถ้าไม่มีวิญญาณแล้วจะกลับมาเกิดใหม่ได้ยังไง
ท่านพูดถูกแล้ว แต่ว่าเรานั้นไม่ได้สับสน ไม่มีวิญญาณก็สามารถเกิดใหม่ได้
ยังไงอ่ะ
ท่านเคยเห็นผลมะม่วงไหม หากเราเอาเม็ดของมัน มาฝังดินรดน้ำมันจะเติบโตเป็นมะม่วงอีก มีผลมะม่วงออกมากมาย มันคือการเกิดใหม่ของมะม่วงใช่ไหม
ท่านมีความคิดแง่ลบ พุทธะ ความจริงข้อแรกของท่าน คือมีความทุกข์อยู่ทุกที่โลกมีแต่ความทุกข์การเกิดและตายคือทุกข์ชีวิตมีแต่ความทุกข์มันคือการคิดในแง่ลบใช่ไหม
ท่านพูดถูกแล้ว แต่ว่า หลังจากความจริงข้อแรก เราพูดถึงความจริงข้อหลังคือหนทางของการดับทุกข์ เมื่อจะพูดถึงหนทางการดับทุกข์ เราจึงพูดถึงความทุกข์ก่อน หนทาง ที่บอกว่าจะชนะ ความทุกข์ได้ยังไงนั้น มันจะเป็นเรื่องแง่ลบได้เหรอ
ท่านมาเพื่อทำลายโลก ทำให้คนหนุ่มบวชพระ
เราไม่ได้ทำลายโลก เราบอกให้ทุกคนละทิ้งความสุขจอมปลอมทางโลกและเดินหน้าสู่แหล่งกำเนิดชีวิต มันต้องใช้พลังอย่างมากบนเส้นทางนี้ มีแต่มหาบุรุษถึงจะเดินได้ ในโลกอันกว้างใหญ่ มือทั้งสองอุ้มบาตรเอาไว้ และมีสติอยู่ทุกชั่วขณะจิต มันก็ไม่ต่างจากการเดินบนคมดาบหรอก มนุษย์ที่ยังไม่ตื่นนั้นมีความเป็นไปได้ว่า เขาจะทำให้ครอบครัวสูงส่งขึ้น แต่ว่า ก็มีโอกาสสร้างความสูญเสียเช่นกัน เช่นเดียวกับ ภิกษุ ที่ถือว่าโลกทั้งใบคือครอบครัว ภิกษุที่ตื่นแล้วนั้น จะยกโลกใบนี้ให้สูงขึ้น
มันก็จริงนะ
การไม่ใช้ความรุนแรงแบบที่ท่านพูดทำให้ทหารมากมายออกไปเป็นพระ พวกเขารักษาความถูกต้องแต่กลายเป็นว่ามีความผิด
ถูกต้องแล้ว แต่ว่าไม่ใช้ความรุนแรงคือการเปลี่ยนแปลง ความรุนแรงไม่อาจหยุดความรุนแรงได้ ความรุนแรงนั้นหยุดได้ด้วยความเมตตา นี่คือกฎของธรรมชาติที่เปลี่ยนไม่ได้ มนุษย์ทุกคนล้วนกลัวความตาย หากพวกเรา เห็นความรู้สึกนี้ในใจของทุกคน เราจะหยุดความรุนแรงได้ โดยปริยายในที่สุด ท่าน
ข้าไม่ได้ถามเรื่องความเชื่อหรือความไม่เชื่อของข้า ข้าถามว่าหลักการของท่านคืออะไร
เมื่อไรก็ตาม ที่คนเรา ยึดมั่นกับหลักการในชีวิตของเขา และเมื่อนั้นแล้ว เขาก็จะสูญเสียอิสรภาพ เขาจะกลายเป็นคนที่ยึดติด เขาจะคิดว่า หลักการของเขานั้น ถูกต้องทุกอย่าง และความเชื่อของตัวเองนั้นถูก ส่วนที่เหลือ ไม่ใช่เรื่องจริง และ เมื่อเราเสียอิสระทางความคิด เราจะยึดติดกับความคิดเดียว มนุษย์เรา ก็จะยิ่งทุรนทุราย เป็นจุดเริ่มต้น ของความดิ้นรนและความขัดแย้ง ความเชื่อในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถึงจะเชื่อว่าไม่เชื่อ ก็ทำให้คนยึดติด ความคิดมีพลังมหาศาล และมันจับเราไว้ จับไว้อย่างแน่นหนา การยึดติดกับความคิด คืออุปสรรคที่ใหญ่สุดของการเติบโตจิตวิญญาณ หากเราติดอยู่ในนั้น ประตูแห่งความรู้อันนิรันดร์ ก็จะไม่เปิดออก
แล้วคนที่ทำตามคำสอนของท่าน พวกเขาจะไม่ติดกับงั้นเหรอ
ข้าพูดถึง ประสบการณ์ของตัวเอง หนทางของข้าไม่ใช่หลักการ และก็ไม่ใช่ปรัชญา มันคือ ประสบการณ์ล้วนๆ ประสบการณ์ของความจริงนิรันดร์
แต่ถ้ามีคน ถือว่าหนทางของท่านคือหลักการล่ะ
หนทางของข้า คือการเรียนรู้ มันไม่สามารถยึดติดหรือยึดเอาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวได้เลย ความรู้ของข้าก็เป็นเสมือนเรือลำหนึ่ง มีไว้ใช้ ข้ามแม่น้ำ เพียงครั้งเดียว แต่หลังจากข้ามแล้ว เราก็ไม่ต้องแบกเรือเอาไว้ บนหัวอีกต่อไปใช่หรือไม่
พอข้าได้ฟังอย่างนี้แล้ว ข้ารู้สึกเหมือนล้มลงตรงแทบเท้าของท่าน แต่ว่ายังมีอารมณ์ที่รั้งข้าไว้
อารมณ์มีด้วยกันสามรูปแบบ สุข ทุกข์ และ วางเฉย ทั้งสามแบบรวมอยู่ใน กายของเรา และในจิตของเรา อารมณ์ ก็เป็นเหมือนดั่งคลื่น ไม่นาน เดี๋ยวมันก็จางหายไป เราต้องเห็น ความลึก ของอารมณ์เหล่านี้ซะก่อน ต้องเข้าใจมัน รู้จักมัน รู้ว่ามัน เกิดมาจากที่ไหน ไม่ว่าท่านจะสุข หรือว่าท่านจะเศร้า จงดูจาก ที่มาของมัน เมื่อค้นพบที่มาของมันแล้ว ท่านจะรู้ว่า แท้จริงแล้วมันว่างเปล่า มันว่างเปล่า เหมือนกับท้องฟ้า มันว่างเปล่า แต่ได้ห่อหุ้มทุกอย่างเอาไว้ข้างใน
เหมือนกับผ้าชิ้นหนึ่ง
ท่านต้องฝึกฝน เมื่อฝึกฝนแล้ว ท่านจะค่อยๆพบว่า คลื่นนั้น มันจะหยุดซัดสูงขึ้น ความสงบอันนิรันดร์ ในตัวของเรา ก็คือความจีรัง ท่านจะลงลึกลงไป และพบว่า ตัวเองได้เดินทางผิด สิ่งที่เน่าเปื่อย ท่านจะ คิดว่ามันทำลายไม่ได้ ความเขลาคือรากเหง้าของความชั่วร้าย ตอนนี้ ข้าแค่พูดถึงการทำสมาธิ สมาธิทำให้ความเขลาหมดไป ความเขลาไม่ได้หมดไป โดยความเลื่อมใส โดยการอดอาหาร หรือโดยของถวายหรืออย่างอื่น ท่านหลับมานานแล้วสัญชัย ตื่นเถิด จงตื่น จงระลึกถึงตัวเอง จากนั้นท่านก็ตีหม้อให้แตกซะ ฝ่าบาท ท่านลองดูให้ดีสิ น้ำมันเนยเริ่มไหลไปตามแม่น้ำบอกเราสิว่า น้ำมันเนยจะจมลงใต้น้ำหรือเปล่า หากเราหรือคนอื่นทำพิธีกรรมนี้
เป็นไปไม่ได้หรอก นี่ไม่ใช่คุณสมบัติของมัน
ถูกต้องแล้ว และเช่นเดียวกัน ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆนั้นข้าอยากจะรู้ว่า ก้อนกรวดนั้นจะลอยขึ้นมา จากน้ำได้หรือไม่
ไม่ได้หรอกพุทธะ มันขัดต่อกฎของธรรมชาติ
งั้นเราแตกต่างจากธรรมชาติตรงไหนกันเราก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ
ท่านพูดถูกแล้ว
ความจริงอีกประการก็คือ หากบรรพบุรุษของเราทำบาป หรือทำไม่ดีไว้ เมื่อตอนยังมีชีวิต พวกเขานั้น จะต้องจมน้ำเหมือนกับก้อนกรวดนี้ และหากพวกเขาทำแต่กรรมดีพวกเขาก็จะ ลอยน้ำไปเหมือนกับน้ำมันเนยนี้
หว่านอะไร ก็ได้แบบนั้นเลย
ไม่ใช่แค่ตอนมีชีวิตอยู่ในร่างเท่านั้นนะ แต่รวมถึง ตอนที่ชีวิตของเราออกนอกร่างแล้วด้วย ไม่ว่าท่านจะหว่านอะไร ท่านก็จะได้รับผลแบบนั้น ท่านบอกข้าสิว่า พิธีบวงสรวงบูชายัญบูชาธรรมชาติบูชาสิ่งต่างๆสามารถเปลี่ยนกฎของธรรมชาติได้หรือไม่ ฝ่าบาท เราเองก็เปลี่ยนกรรมไม่ได้มีแต่กรรมดีจึงเปิดประตูสู่การหลุดพ้น
ดาบที่ท่านถืออยู่ ตัดขาดความเท็จจนหมดสิ้น เหลือเพียงความรู้เท่านั้น หากไม่ได้ท่านเมตตา ข้าคงสงสัยไปอีกหลายชาติ ท่านได้ช่วย ตัดความทะนงของข้าทิ้งไป ด้วยดาบที่มองไม่เห็น ช่างประเสริฐแท้
ได้ เชิญเจ้าเถอะ เจ้า พูดถึงบางอย่างเกี่ยวกับความทุกข์
ท่านเชื่อว่าความทุกข์นั่นคือความจริงไหม ท่านเชื่อว่ามีเหตุผลเบื้องหลังของความทุกข์ไหม
เชื่อ
ถ้ามีเหตุแห่งทุกข์ ความทุกข์จะยังคงอยู่ แต่ถ้าเหตุแห่งทุกข์หมดไปแล้วก็ความทุกข์ก็จะหมดไปด้วย เหมือนกับ ความมืดที่หายไปพร้อมแสงแดด
เจ้าไม่ได้พูดสิ่งที่คนอื่นเคยพูด เจ้าพูดผ่านประสบการณ์ที่เจ้าเจอมา เจ้าพูดถึงสิ่งที่เจ้าพบมา ไม่เกี่ยวกับศาสนา เจ้าบอกว่ามีหนทางสู่การไถ่บาป เจ้าปลุกสติปัญญา และทำสมาธิอย่างลึกซึ้ง เจ้าเข้าใจตัวเอง และเข้าใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น แต่ข้ามีคำถาม ทั้งศาสนาทั้งขนบธรรมเนียม และทั้งการบูชา มันไร้ประโยชน์งั้นหรือ
ถ้ามีคนที่ อยากข้ามไปอีกฟากของแม่น้ำ เขาจะต้องทำยังไง
ถ้าน้ำไม่ลึกเกินไป ก็เดินลุยไปได้ แต่หากน้ำลึก ก็ต้องพายเรือข้ามไป หรือว่า ว่ายน้ำข้ามไป
แล้วถ้าเขา ไม่อยากเดินไปล่ะ ถ้าเขาไม่พร้อมจะว่ายน้ำ ถ้าเขา ไม่พร้อมจะพายเรือ ถ้าเขา เอาแต่สวดขอพระเจ้า ให้อีกฟากของแม่น้ำ เข้ามาหาเขาเองล่ะ
เราจะเรียกเขาว่าคนโง่ โง่ที่สุด
มันก็เหมือนกับ ถ้าเขาควบคุมภาพมายาและความเขลาด้วยการใช้สติปัญญา เขาจะไม่พบความจริงอันสูงสุดและหนทางไถ่บาปอย่างนั้นหรือ ถ้าเขาทำพิธีบูชาถวายเครื่องเซ่นหรืออดอาหาร หรือทำพิธีอื่นๆ เขาก็ยังจะอยู่ที่ฝั่งเดิมต่อไป
ข้าอ่านคัมภีร์มามากมาย ฟังเทศนามาหลายครั้ง แต่ไม่มีใครอธิบายเรื่องความจริงของชีวิต ได้ง่ายดายเช่นที่เจ้าทำ ไม่มีใครอธิบายได้ เจ้าจะพามนุษย์ไปสู่ความรู้ที่ถูกต้องแล้ว เจ้าช่างมีเมตตา โอ้พุทธะ ได้โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิด
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि।
งั้นพุทธะ ตอบคำถามพี่ชายของเจ้าหน่อยสิ7 ปีมานี่ เจ้าได้อะไรบ้างล่ะ
สันติ
สันติ คนที่พูดเรื่องสันติ คือคนที่เอาชนะด้วยดาบไม่ได้
ดาบของท่านชนะคนทั้งโลกได้ แต่เอาชนะใจของท่านไม่ได้ มันจะมีประโยชน์อะไรกัน
แล้วเจ้าชนะอะไรบ้างล่ะ
ข้าจากไปเพื่อละ ไม่ใช่เพื่อชนะ
ละเหรอ
ใช่ ละความโกรธ ละความโลภ ละความอิจฉา ละความเกลียดชัง จนกระทั่ง ไม่เหลืออะไรอีก ข้าถึงได้พบความสงบที่แท้จริง
งั้นเหรอ นี่แปลว่าเจ้า เข้าถึงความสงบแล้ว แต่ข้า ยังแบกความโกรธไว้เหรอ
ท่านเป็นคนพูดเอง ความโกรธ มันจะทำร้ายตัวท่าน
ข้าก็แค่โต้เถียงเท่านั้น
การโต้เถียงทำให้เราโกรธ ทำให้เราหยุดเดินตามทางแห่งความจริงแท้ เราโต้เถียงก็เพื่อปกป้องตัวเอง
ข้าไม่ได้โกรธ
ไม่โกรธก็ดีแล้ว ความโกรธนั้น สร้างความเจ็บปวดให้คนเราเสมอ เราพยายามปล่อยความโกรธใส่คนอื่น แต่ว่าความจริงแล้ว เรากำลังทำร้ายตัวเอง
นั้นเท่ากับท่าน แสดงความเมตตาต่อเรา เราเป็นแค่ปุถุชนธรรมดา แต่ว่าท่านจะช่วย ชี้ทางสู่ความดีงามให้แก่พวกเราได้หรือไม่
จุนทะ ชีวิตแต่งงานนั้น สำคัญคือต้องมีคุณภาพ ถ้าสามีภรรยานั้น มีสัมพันธ์ที่งดงาม ครอบครัวจะเจริญก้าวหน้า และความเจริญจะกระจายออกไปไกล ทำให้ทุกคนรอบข้างมีความสุข สามีและภรรยา ต้องยืนหยัดไปด้วยกัน ต้องอยู่เหนือ ความสัมพันธ์ทางกาย และความหวงแหนในทรัพย์สินเงินทอง ภรรยาถือเป็นส่วนหนึ่งของสามี ส่วนสามี ควรที่จะเคารพภรรยาเสมอ และต้องให้เกียรตินาง สามีนั้น ไม่ควรจะทำให้ ภรรยาของตนนั้นต้องอับอายต่อหน้าคนอื่น ส่วนภรรยานั้น ต้องปฏิบัติตามหน้าที่ สามีก็ต้องปฏิบัติหน้าที่เช่นกัน เขาควรอยู่ห่างจากสิ่งไม่ดี เขาต้องคิดถึงภรรยา ก่อนที่จะตัดสินใจการใหญ่ทุกครั้ง หน้าที่ของภรรยา คือรักสามีของนางเสมอ รักครอบครัวของสามี มาเป็นดุจดังครอบครัวของตัวเอง ต้องดูแลเอาใจใส่คนในครอบครัวของสามีเสมอ และให้ความเคารพแขกเหรื่อของสามี หากเจ้าสองคนเชื่อใจกัน เมื่อนั้นแล้วพวกเจ้าสองคน ก็จะเข้าถึงการหลุดพ้นพร้อมๆกัน
พระองค์ โปรดชี้ทางให้เราด้วยเถิด ให้เราได้ใช้ชีวิตไปบนทางที่ท่านสอน
จงคบหาคนดีๆ คนที่ไม่ตั้งใจใช้ชีวิต พวกเจ้าไม่ควรเข้าใกล้ พวกเขาจะพาเสียความตั้งใจไปด้วย จงสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีรอบๆตัวของเจ้า ที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณ เมื่อสำนึกของเจ้าสะอาดแล้ว ทุกการกระทำของเจ้าจะดีงาม ไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าจะการงาน หรือทำกิจวัตรอะไร จงเข้าใจมันเสียก่อน และพยายามทำให้ดีที่สุด หากเจ้าทำอาหาร อย่าทำเหมือนเป็นงาน แต่จงคิดว่ามันคือโอกาสที่ได้ดูแลตัวเอง ดูแลพ่อแม่ของสามี ดูแลลูกๆ และทุกคนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเจ้า ด้วยจิตใจที่ดี อย่าเห็นแก่ตัว และอย่าอยู่กับตัวเองเท่านั้น แบ่งปันความสุข ความร่ำรวยและมั่งมีของเจ้า ให้กับทุกๆคนด้วย จงอยู่ห่างจากการพนันและของมึนเมา จงทำตัวให้สุภาพอ่อนโยน และเรียบง่าย เมื่อไรที่มีเวลา จงเฝ้าดูภิกษุ และฝึกทำสมาธิไปด้วย มันจะช่วยคลายความกังวลของเจ้าได้ และเจ้าจะรู้สึกถึงความสงบในจิตใจ จำไว้ว่า ทุกเช้าตอนที่เจ้าลืมตา มันคือเช้าวันใหม่อีกวัน สิ่งสำคัญคือ เราต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ คนเรานั้น ลืมที่จะรู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆ คนเราควรจำไว้ว่า สิ่งที่เรามีอยู่นั้น ต้นไม้ ดอกไม้ อากาศ น้ำ และท้องฟ้า เราไม่ได้เป็นเจ้าของมัน เพราะงั้นเราควรที่จะขอบคุณสิ่งเหล่านี้ รู้สึกขอบคุณสิ่งรอบตัว และใช้ชีวิตของตัวเอง และคิดว่าเราเรียนรู้บางอย่าง ไม่ใช่ไม่รู้เลย หากไม่เรียนรู้เลย เราจะรู้สึกหงุดหงิดไหม หากเรารู้สึกหงุดหงิดแล้วก็ เราเน่ะจะตายลงไหม หากเรารู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆรอบตัว เราก็จะเบ่งบาน เหมือนดอกไม้งามในโลกนี้